สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากเพื่อนๆกันอีกครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จาก K.o.o Jo Channel ด้วยนะครับ ในเรื่องของความรักมันจะมีอะไรที่ดีไปกว่า การที่คนที่เราชอบมีใจให้เราเหมือนกันอีกล่ะครับ แค่คิดก็ฟินแล้วใช่ไหม จะให้เขาชอบมันก็มีวิธีอยู่ แต่ก็อย่าไปจริงจังอะไรมากมายเลยครับ ชีวิตเรายังต้องเดินทางอีกยาวไกล ยังต้องพบเจอผู้คนอีกเยอะ ถ้าเขาชอบเราก็ดีไป แต่ถ้าไม่ก็ยิ้มสู้ต่อไปครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 6 ทริคที่จะทำให้เขาหันมามีใจ ถึงไม่ได้ผล แต่ก็ดีกับตัวเอง ดูเสร็จแล้วลองทำตามครับ รับรองมีผลดีมากกว่าผลเสียแน่นอน ส่วนจะมีเรื่องอะไรบ้างนั้นไปดูกันครับ ข้อที่ 1 ร่าเริงเข้าไว้ คงไม่มีใครอยากจะเข้าใกล้คนที่ตีหน้าเศร้า และอารมณ์บูดอยู่ตลอดเวลาหรอกนะครับ คืออยู่ใกล้คนอารมณ์เสียก็มีแต่จะพานให้เราอารมณ์ไม่ดีไปด้วย หากคุณเป็นแบบนี้ คนที่คุณปลื้มคงไม่ชอบคุณแน่ๆ แต่ถ้าคุณเป็นคนยิ้มง่าย อารมณ์ดี ร่าเริง เขาก็คงสบายใจที่จะอยู่ใกล้ หรือพูดคุยกับคุณนานๆ แต่ก็ไม่ต้องร่าเริง จนมันดูเสแสร้งนะครับ เอาธรรมดาธรรมดาที่เป็นธรรมชาติก็พอครับ ข้อที่ 2 มั่นใจเข้าไว้ ความอายแน่นอนแหละครับ มันก็ต้องมีกันบ้าง แต่จะมาอายแบบเด็กๆ กระมิดกระเมียนอยู่ ถามจริงๆครับ ว่าชาตินี้คุณจะได้เขาไปเป็นแฟนไหม กล้าๆหน่อย ใส่ความมั่นใจเข้าไป อะไรมันก็ดูดีทั้งนั้นแหละครับ ถ้าเรามั่นใจเข้าไว้ แต่ก็อย่าให้มันเกินเหตุ ถ้ามั่นใจมากไป เขาก็อาจจะกลัวคุณได้เหมือนกัน เอาแบบพอดีพอดีจะดีกว่าครับ ข้อที่ 3 ศึกษาเขาให้มากเข้าไว้ รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง เคยได้ยินประโยคนี้ไหมครับ การที่เราจะจีบหรือจะเข้าหาใครสักคน เราก็ต้องเรียนรู้เขาก่อน ว่าเขาคนนั้นเป็นยังไง นิสัยใจคอ ไลฟ์สไตล์ การศึกษา ฐานะ และที่สำคัญก็คือ เขาโสดอยู่หรือเปล่า เพื่อที่ว่าเราจะได้ดูว่าคุณควรจะเริ่มต้นกับเขายังไง คุณกับเขาพอจะไปด้วยกันได้ไหม ต้องศึกษาข้อมูลไว้ให้มากๆครับ ข้อที่ 4 คิดบวกเข้าไว้ คงไม่มีใครอยากจะอยู่กับคนที่คิดลบตลอดเวลาหรอกนะครับ มันเป็นพลังงานด้านลบอยู่ใกล้มากๆ ก็ไม่ดีต่อจิตใจ คิดบวกเข้าไว้อะดีแล้วครับ นอกจากมันจะทำให้คุณรู้สึกสบายใจแล้ว มันยังทำให้คนรอบข้างสบายใจได้อีกด้วยครับ ข้อที่ 5 ทำตัวให้น่าสนใจเข้าไว้ ถ้าหากคุณอยากให้เขาสนใจ คุณก็ต้องเริ่มจากการสนใจเขาก่อน แต่ตรงนี้แหละที่เป็นประเด็น เราให้คุณสนใจเขาเพื่อที่จะให้เขาสนใจคุณ ไม่ใช่ให้คุณทำตัวน่ารำคาญใส่เขา แต่รู้จักขอบเขต ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป อย่าไปรีบร้อน อย่าเรียกร้องมากเกินไป แค่นี้คุณก็น่าจะเป็นคนที่น่าสนใจของเขาไม่มากก็น้อยแล้วล่ะครับ ข้อที่ 6 เป็นตัวของตัวเองเข้าไว้ บอกไปไม่รู้จักกี่ครั้งแล้วครับว่าการเป็นตัวของตัวเองน่ะมันสำคัญขนาดไหน คือมันเป็นเนื้อแท้ของเรานะครับ ถึงแรกๆเราจะแสร้งทำเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเรา เพื่อให้เขาหันมาชอบเราก็จริง แต่นานเข้าคุณก็หนีความเป็นตัวเองไม่พ้นอยู่ดี เพราะอย่างนั้นก็เป็นตัวเองไปซะตั้งแต่แรกเถอะครับ ถ้าเขาไม่สนใจก็ช่างเขาเถอะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนๆ 6 ทริคที่จะทำให้เขาหันมามีใจ ถึงไม่ได้ผลแต่ก็ดีกับตัวเอง คนเราถ้าคิดดีปฏิบัติดี ก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วล่ะครับ ความรักเป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจ ถึงจะรบ100 ครั้ง อาจจะไม่ชนะทั้ง100 ครั้ง แต่ก็ต้องมีชนะกันบ้างสักครั้งล่ะครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก campustar.com ด้วยครับ
ถ้าเพื่อนๆถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ได้ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ